เอาละครับวันนี้เฮากับมาย่างหลินครับวัดวีระโชค ไปเสียไปไปเสียไปลงยูทูบ อาชิลอง ตัดเบิ่งตัดต่อเบิ่งนะ ตอนนี้ก็คน หลายหลายเติมครับ อันนี้ก็เป็น อีกศาลาหนึ่ง ร่วมทำบุญซื้อที่ดิน อ้าวมีตู้ เอ ที เอ็ม อืม บูชาของ อันนี้ครับพระใหญ่ครับพระใหญ่พระใหญ่ อ่าเอาละ โอ้วัดก็ งามอยู่ครับในศาลาร้อยปี ศาลาร้อยปี ศาลาวัดร้อยปี นี่แหละครับศาลาวัดร้อยปี เออย่างไปเรื่อยๆแล้วครับย่าง วันนี้เป็นวันแม่ครับสิบสองสิงหาคมก็ นี่ครับมาย่าง ทำบุญนะ เนี่ย พญานาคดูพญานาคดิเห็นไหมนะ นี่ครับพระองค์ใหญ่ พระปางองค์ใหญ่ครับ มี พ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาด้วยครับ อันนี้ก็เป็นอีกศาลาหนึ่ง อันนี้ก็เป็นทางขึ้น ทางขึ้นทางขึ้นศาลาร้อยปีครับ อ๋อ นี่เป็นศาลาครับศาลา ศาลาอีก โอ้ฝั่งโน้นมีอันนี้ด้วย ฝั่งผลมีมีมีสาน้ำนะครับ ถนนอนุสรณ์ร้อยปีเกิดพระรา มีของโตด้วยครับของใหญ่ของใหญ่ครับของใหญ่ เอ้ยลมลมดีขนาดเลยมื้อนี้ ลมดีครับ โอ้ของใหญ่สองอันเลยครับ ของใหญ่สองอันเลย ครับ บรรยากาศก็วันนี้คนสิหลายๆแหน่จักหน่อยหนึ่ง นะครับของ เราก็อยู่ตรงคลองนะครับ อันนี้เขามุ่งหยังเนาะเขามุ่งหยังกันเนาะ โอ้ซื้อเลยครับลอตเตอรี่ ไปดิขึ้นไปดูสิ เขาเขาเขาเดินอ้อมไปทางนี้พี่เขาย่างไปทางพี่ไหม ฮะ เป็นทางนี้บ่ ไปครับเราจะไปเบิ่งศาลาพูนศาลาพูนกันไหมพูนศาลาพูนแต่ว่าเขาต้องย่างอ้อมครับ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ อืม บรรยากาศดี นะครับนำ ฟังผลเป็นสุขา อ่า โอ้กาแฟวัดวีจ้ะอ๋อตอนนี้เป็นมุมกาแฟครับสำหรับคนมักกาแฟพวกคาเฟ่ อ๋อ เออ อันนี้เป็น อาหารหยอดปลาวิธี โอ้ เป็นยังวะ โอ้ เป็นอาหารปลาครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปขึ้นศาลาครับ มาถึงทางขึ้นแล้วครับผม มาหอทางขึ้นแล้วเด้อครับ ไปนี่กันบ่หรือจะไปพุ่น ไป ครับเข้ามาหอดทางขึ้นศาลาแล้วครับ อ่า บรรยากาศสุดๆ บรรยากาศใดครับ โบสถ์สวยมากเลยอันนี้เป็นสะพานนะ นี่ฮะ กล่องอาซิซันนิดหน่อยเนี่ยด้วยครับ มีใหม่กันสั่น นี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับ รอบข้าง แล้วก็เป็นทางขึ้นมาครับ ใครดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ถ่ายรูปให้ยายถ่ายรูปให้ยายนะยายได้ยินถ่ายรูปยิน ใครดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ติดตาม เป็นกำลังใจให้เงาะ Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนำหน่อยเด้อ นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นจอดรถได้ เนี่ย บรรยากาศดี อันนี้พี่ปู เห็นยังพี่ <laughs> กำลัง
มาไหว้พระมาไหว้พระ
มาไหว้ฮะ อันนี้ก็เป็นที่ นี่นะครับมองเขาเอ่ยว่ายังไงฝาก ที่จอด ที่จอด รองเท้าอ่ะ นุกเกอร์มาทำอะไร
มาไหว้พระครับ
นุกเกอร์มาทำอะไร
มาไหว้พระครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศอันนี้พระปรางองค์ใหญ่ บรรยากาศครับ อันนี้ก็ คนกำลังเดินมา ครับเราก็มาถึงตรงหน้าโบสถ์แล้วนะครับ
โอ้ยชนตูด
แล้ว เขาต่อแถวต่อคิวกันเข้าไป กับพระ อืมเดี๋ยวเข้าไปดูครับ อืม โอ้ยสวยมากเลย สวยมากๆเลยอ่ะ อืมสวยมากเลยอ่ะ โอ้ย คนเยอะจริง เข้าไหมพี่
สวยมากเลย
คนเยอะมากเลยครับแล้วก็ เออ คนเยอะมากแออัดมากเลยครับ ครับ อันนี้ห้องสิบเขาด้วยครับคนหลายแห่ง หันใจบ่ออกครับ เดี๋ยวสิย้ายไปเบิ่ง พ่อปู่ศรีสุโธครับอยู่ตรงนู้น นุกเกอร์วันนี้มาทำอะไรครับ นุกเกอร์ครับ
นกเกอร์มาไหว้พระครับ
นุกเกอร์มาทำอะไรครับ ลิง
เยี่ยม
เฮ้
เยี่ยม เยี่ยม
เอาละครับเฮาก็กลับลงมาแล้วครับ บางหันเฮาบ่เข้าโบสถ์ เพราะว่าคนหลายแฮง เดี๋ยวเราสิไป ไปเบิ่ง พ่อปู่ศรีสุโธ คนคนหลายแฮงครับ มีนกด้วย บรรยากาศ อืม ไป
เอ๊ะ เป็นรีสอร์ท
อืม
กุฏิรีสอร์ท
อันนี้อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น คืออิหยังดอก รีสอร์ทหรือกุฏิพระบ่นั่นกุฏิพระล่ะคือ อืม เดี๋ยวไปไปดูพ่อปู่ศรีสุโธกันครับ เราจะมา เสี่ยงดวงกันครับ มาเสี่ยงดวงกันนะครับเด้อ อ่า เอาเปิ้น อ่าใจ อ่าฝังแป้งอ๋อ เดี๋ยวเราจะมาลองหาดูกันนะครับ มาสาธุ ให้โชคให้หลาน อีกอีก อีกหน่อย อีกหน่อยพอ สาธุให้ลูกหลานเนี่ยเด้อ อืม อืม ดูครับ เดี๋ยว
เจวันเจวัน
อืม ได้บ่เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวเรามา ถูกันครับ ว่าสิได้ตัวใด เอาละครับมาฮอดแล้วครับผม มาฮอดแล้วพ่อปู่ศรีสุโธ
โอ้ยใจเย็นๆเนี่ย
ไป โอ้มีสระ นี่ครับมี สระน้ำนะครับหมองพ่อปู่ศรีสุโธเพิ่นอันนี้ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเดินอ้อมไปดู อืม ห้ามปีนป่ายเด็ดขาด ห้ามปีนป่ายเด็ดขาดไม่เขียนไว้ครับ อ๋อ
จริงๆอ่ะน่าจะเอาน้ำไว้ตรงสูงหน่อยเนาะ
อืม อืม นี่ครับ ก็สิประมาณนี้นะครับบรรยากาศ เราจะมาไหว้พ่อปู่ศรีสุโธกันครับ สาธุ อีกครั้ง ขอให้ลูก ครับผมเราก็ขอพรเสร็จแล้วครับ นี่ฮะบรรยากาศ
นี่มันสี
เอาไปไหนต่อเรา
เนี่ย เอาบ้างหน่อย
<laughs> ยางออกไหมทุกคนบ่ออกออกออกปะ
มันเหม็นที่สุด
เฮ้ยเขาเพิ่งเฮ็ด
ไว้
เพิ่นบ่ถ่ายรูปให้ยายบ่ ไปครับแล้วก็เดินไปเรื่อยๆครับผม พาไปเบิ่งเรื่อยๆครับ ว่า Channel ก็บ่เคยมาคือกันครับมาครั้งแรกครับ ก็สิ บ่ค่อยรู้ข้อมูลปานใดแต่ก็ ถ่าย ให้เบิ่งครับผม อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแหน่เด้อครับติดตามเป็นกำลังใจให้เงาะ Channel นำเด้อครับ อืม นี่พระองค์ อันนี้หลวงปู่ครับเป็นหลวงปู่ กำลังสร้างใหม่ ถ้าเสร็จก็น่าจะสวยมากเลยนะ นี่ครับ วัดนี้ใหญ่ครับใหญ่มากวัดวีระโชติ ใหญ่กว้าง ที่จอดรถเยอะ ข้างนอกก็มีอีกครับ ไปครับผม